จำตำบลประจำอำเภอ ถ้าประจำตำบลประจำอำเภอไม่สามารถรองรับได้ เราก็จะมีศูนย์พักพิงของจังหวัดอยู่สี่ศูนย์พักพิงนะครับ กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ประสงค์จะอพยพ แต่บ้านหลังนั้นนะครับเป็นบ้านที่ต้องการรับความช่วยเหลือพิเศษ มีคนแก่มีเด็กมีผู้หญิงคลอด หรือมีคนพิการเนี่ยเราจะมีติดธงสัญลักษณ์สีเขียวไว้ที่หน้าบ้าน เพราะงั้นเวลาหน่วยงานต่างๆ หรือส่วนราชการเข้าไปปุ๊บพอเห็นธงสีเขียวหมายความว่าบ้านหลังนั้นจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือและดูแลเป็นพิเศษ ก็จะมีการจัดวงรอบในการเข้าไปดูแล โดยใช้ผู้นำคุ้มผู้นำชุมชน อาสาสมัครอปพรอาสาสมัครอปพรนะครับที่จะเข้าไปดูแลในพื้นที่นั้นๆ ถ้าความต้องการ ที่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือ ก็ร้องขอมาผ่านทางผู้นำคุ้มผู้นำชุมชน และผู้นำคุ้มผู้นำชุมชนก็ประสานมาที่อบตประสานมาที่อำเภอ ถ้าเกินขีดความสามารถอบตอำเภอก็จะมาที่จังหวัด จังหวัดก็จะจัดส่งความช่วยเหลือไปผ่านไปทางอำเภออบตและผ่านไปทางผู้นำคุ้มผู้นำชุมชน เพราะงั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องออกมารอรับความช่วยเหลือ โดยที่ผู้นำคุ้มผู้นำชุมชนเนี่ยจะเข้าไปดูแลนะครับหนึ่งคนสิบครัวเรือนยี่สิบครัวเรือนเป็นครัวเรือนที่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับ นี่ก็คือในการป้องกันนะครับในการช่วยเหลือโดยไม่ใช้โครงสร้างนะครับ แต่ในกรณีการป้องกันโดยใช้โครงสร้างนะครับ ทางรัฐบาลก็ได้จัดสรรงบประมาณให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่อนข้างเยอะมาก ประมาณ ห้าหก พันล้านบาทนะครับ ในการที่จะมา ก่อสร้างในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยกระดับคันถนน ยกระดับถนนก่อสร้าง barrier กั้นน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่จะมาป้องกันนะครับ ในพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่สำคัญในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับ รวมทั้งทรัพยากรที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้จัดสรรเข้ามาให้จังหวัดในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับหัวหน้านั้นก็หมายถึงว่าเอาประสบการณ์เมื่อปีห้าสี่ปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
เอามาเป็นแนวทางเพื่อในแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ครับ
นะครับ
คือถ้าถ้าเกิดขึ้นอีกเราจำลองสถานการณ์ว่าถ้าน้ำท่วมแบบปีห้าสี่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับจำลองสถานการณ์แล้วก็มีการทำความเข้าใจกันว่าถ้าน้ำท่วมปีแบบปีห้าสี่เนี่ยเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงเราจะป้องกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาบทเรียนของปีห้าสี่เข้ามาเป็นบทเรียนนะครับแต่ปีห้าสี่เนี่ยน้ำจะไม่ได้ท่วม เอ่อล้นตลิ่งข้ามคันมาแต่น้ำจะตลบหลังเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ดูทั้งน้ำที่จะเอ่อล้นตลิ่งรวมทั้งน้ำที่จะเข้ามาทางด้าน หลังด้านหลังที่เราแนวป้องกันของเรานะครับ ในปีห้าสี่นะครับน้ำก็จะมาทางด้านอำเภอบ้านแพรกเลาะเข้ามาตลบหลังเข้ามาตรงเข้ามานี้นะครับเข้ามาเข้ามาในเมืองข้ามสายเอเชียเข้ามาในเมืองนะครับทางนี้ก็เข้ามานะครับทางนี้เข้ามางั้นในปีห้าหกเนี่ยเราก็มีแนวป้องกัน ทั้งแนวแนวด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็แนวคันเส้นสีดำๆนี้เป็นถนนนะเป็นถนนซึ่งเราก็ใช้เป็นแนวคันป้องกันเส้นสีดำเส้นสีแดงพวกนี้เราก็ใช้เป็นแนวคันป้องกันนะครับเราดูได้ว่าริมแม่น้ำตลอดทุกริมแม่น้ำเราจะมีแนวคันป้องกันพื้นที่ของพระนครศรีอยุธยาเราจะแบ่งเป็นหลักๆก็คือสองฟากนะครับฟากของแม่ซีกตะวันออก กับฟากของซีกตะวันตกของแม่น้ำตั้งแต่แม่น้ำลพบุรีนะครับแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาลงมาตรงนี้นะครับในส่วนพื้นที่ของฟากตะวันออกเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นพื้นที่ ภาคอุตสาหกรรมและภาคสังคมเมืองนะครับและในฟากตะวันตกตั้งแต่แม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เกษตรนะเป็นพื้นที่เกษตรและก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำโดยธรรมชาติแล้วนะครับน้ำก็จะเริ่มล้นตลิ่งตรงริมแม่น้ำน้อยนะครับล้นตลิ่งตรงริมแม่น้ำน้อยที่อำเภอบางบาน อำเภอผักไห่นะครับแล้วก็อำเภอเสนานะครับแต่ที่ที่มันล้นตลิ่งก็คือ เราดูจากแผนที่มันจะมีริมคันกั้นน้ำอยู่เห็นไหมครับ มันจะมีริมคันกั้นน้ำเนี่ยสองฟากนะฮะมันจะมีถนนตั้งคันกั้นน้ำเล็กๆนะคันกั้นน้ำเล็กๆเนี่ยเป็นถนนมามันที่มันล้นก็คือล้นตลิ่งตรงตรงริมแม่น้ำตรงริมแม่น้ำนะครับแม่น้ำน้อยก็ล้นตลิ่งตรงริมแม่น้ำตรงจุดนี้มันก็จะพื้นที่ล้นตลิ่งนะครับพื้นที่ที่น้ำจะล้นตลิ่งเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะอำเภอบางบาน นะบางบานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของแถวคลองบางหลวงหรือคลองบางบานนะครับก็จะล้นตลิ่งเป็นประจำทุกปีในส่วนของแม่น้ำน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของแม่น้ำน้อยก็เช่นเดียวกันก็จะเป็น ล้นล้นตลิ่งอยู่บริเวณเขตอำเภอเสนานะครับในเทศบาลหัวเวียงบ้านกระทุ่มตัวนี้จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่ที่มันจะล้นตลิ่งอยู่เป็นประจำทุกปีนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำที่สุดแต่มันก็โดยทุกปีมันก็จะไม่ได้ข้ามคัน ไม่ได้ข้ามคันออกมามันจะอยู่ในคัน
ถ้าเกิดปริมาณน้ำไม่เยอะเหมือนปีห้าสี่ก็คือไม่มีปัญหา
ไม่มีฮะไม่มีก็คือจะอยู่ในคันกั้นน้ำคันกั้นน้ำพวกนี้
ไม่มีปัญหา
จะรับรับน้ำได้เท่ากับน้ำท่วมปีสี่เก้า ก็คือเขื่อนเจ้าพระยานะฮะจะปล่อยมา สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมันก็จะอยู่ในคัน นะครับแต่ปีห้าสี่เนี่ยน้ำมันจะมาทางลพบุรีบ้านแพรกเนี่ยเลาะจากบางโจมศรีมันจะอ้อมหลังมา มันไม่ได้ล้นออกมาจากริมแม่น้ำ แต่มันจะอ้อมหลังเข้ามาอ้อมหลังเข้ามาจากบ้านแพรกเลาะทางมหาราชเข้ามาเนี่ยอ้อมหลังเข้ามาตลอดนะครับเพราะงั้นในในในการป้องกันอุทกภัยนะครับ เราก็จะมีนะครับทางรัฐบาลและก็ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเรามีการก่อสร้างนะครับมีก่อก่อสร้าง ระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับระบบป้องกันน้ำท่วม ไล่มาตั้งแต่คลองระพีพัฒน์นะครับคลองระพีพัฒน์ ตรงจุดประมาณจุดนี้นะครับไล่ไล่ลงมานะครับตามถนน ตามถนนมานะครับ ที่สีแดงนะครับ แล้วก็จะมาชนกับสายเอเชียนะครับพอมาชนกับสายเอเชียเสร็จแล้วก็เลาะจากสายเอเชียเข้ามาผ่านตรงริมแม่น้ำป่าสักนะครับเข้ามา นะครับแล้วก็มาต่อจากข้างศาลากลางตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงอำเภอบางปะอิน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคันกั้นน้ำ มีก่อสร้างเป็น barrier กั้นน้ำโดยตลอดนะครับโดยตลอดเพราะงั้นน้ำที่จะล้นตลิ่งตรงแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะข้ามมาฝั่งทางตะวันออกเนี่ยตอนนี้เราป้องกันได้หมดแล้วป้องกันได้หมดแต่มันก็มีบางส่วนที่ยังยังก่อสร้างไม่เสร็จตรงจุดนั้นเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ในการที่จะก่อสร้างคันดินหรือจะทำกระสอบทรายนะครับ ส่วนในส่วนของลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับลุ่มแม่น้ำน้อยโดยหลักแล้วมันจะมีคันคลองชลประทานเนี่ยอยู่โดยรอบ คันคลองอยู่สองฝั่งแม่น้ำแม่น้ำน้อยนะครับนะจะมีคัน คันดินอยู่สองฝั่งแม่น้ำน้อยนะครับเพราะงั้นในในช่วงปลายเดือนสิงหาต่อ ต่อต้นเดือนกันยาเนี่ยน้ำก็จะเริ่ม ล้นตลิ่งนะล้นตลิ่งล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำไม่ได้ข้ามคันออกมา อยู่ริมแม่น้ำนะครับเพราะงั้นในจุดที่ตรงริมแม่น้ำเนี่ยก็คือหนึ่งทางจังหวัดเนี่ย ในส่วนที่ ที่ล้นตลิ่งมาทางจังหวัดก็มีในเรื่องของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้นโยบายว่าให้มีผู้ที่จะคอยดูแลประชาชน หนึ่งคนดูแล สิบถึงยี่สิบ ครัวเรือน หมายความว่าให้อำเภอหรือให้ท้องถิ่นเนี่ย แต่งตั้งผู้นำคุ้มผู้นำชุมชนหนึ่งคนดูแล ที่บ้านที่รับผลกระทบเนี่ย ยี่สิบหลังคาเรือน ถ้าตรงนี้ขาดในเรื่องของเรือขาดสะพานทางเดินขาดอะไรต่างๆเนี่ยให้คนนี้เป็นคนดูแลแล้วก็ประสานขอมาที่อบต.อำเภอและจังหวัดจังหวัดก็จะดำเนินการเข้าไปดูแลตรงนี้รวมทั้งให้ทางอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ดูว่า บ้านหลังไหนนะครับที่ถ้าเกิดน้ำล้นตลิ่งนะจะท่วมเป็นอันดับแรกอันดับสองอันดับสามไล่มาในบ้านหลังนั้นมีคนแก่กี่คนมีเด็กกี่คนมี คนที่ต้องการช่วยเหลือเป็นพิเศษกี่คนเพื่อที่จังหวัดจะได้เข้าไปดูแลเป็นพิเศษในในบ้านแต่ละหลังโดยผ่านทางผู้นำคุ้มผู้นำชุมชน เพราะงั้นมันของอยุธยาก็จะมีสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่ น้ำล้นตลิ่งเราจะใช้คำว่าน้ำล้นตลิ่งเป็นประจำทุกปีนะครับโดยล้นตลิ่งก็จะอยู่ในคันกั้นน้ำที่มันเป็นคันอยู่แล้วนะครับในส่วนที่สองก็คือในการดูแลพื้นที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รอบ โบราณสถานต่างๆในเขตเกาะเมืองในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ตัวนี้ก็จะมีคันกั้นน้ำซึ่งเป็นถนนอู่ทองยกระดับขึ้นมาแล้วนะครับรอบเกาะเมือง นะครับในวัดไม่ว่าจะเป็นวัดชัยวัฒนาราม วัดพนัญเชิง นะครับวัดกษัตราธิราชวัดธรรมารามวัดท่าการร้องเนี่ยก็มีระบบป้องกันน้ำท่วม ซึ่งวัดพนัญเชิงเนี่ยจะระบบป้องกันน้ำท่วมสามารถที่จะป้องกันน้ำท่วมได้เนี่ยจะก่อสร้างแล้วเสร็จเดือนกันยา นะฮะเดือนกันยา โดยที่ไอ้คันดินสามารถป้องกันน้ำท่วมได้เท่ากับปีห้าสี่ นะครับแต่ว่าระบบจะสมบูรณ์จริงๆก็คือมกราแต่คันดินคันที่ยกเนี่ย สามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะครับป้องกันน้ำท่วมได้ในในวัด วัดพนัญเชิงนะครับในส่วนโบราณสถานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระตำหนักศรียาลัยก็มีระบบป้องกันน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นพระราชวังบางอินก็มีระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับที่ป้องกันเพราะงั้นในโบราณสถานสำคัญสำคัญเนี่ยเราจะมีระบบป้องกันน้ำท่วมให้หมดแล้ว
ก็คือหลังจากที่เกิดปัญหาปุ๊บเราเริ่มเตรียมการป้องกันไว้แล้ว
ใช่ใช่ครับครับก็คือหลังจากพอเกิดปัญหาปีห้าสี่
ครับ
นะครับปีปีห้าสี่เนี่ยอย่างเช่นวัดชัยวัฒนารามเนี่ย น้ำจะเข้าทางด้านหลังไม่ได้เข้าทางด้านหน้ามันทางด้านหลังนี่ก็มีการเสริมคันดินมีทำระบบทางด้านหลังรอบวัดชัยวัฒนาราม นะครับในส่วนวัดพนัญเชิงก็มีสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับแล้วในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม บางปะอินนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบ้านว่านิคมอุตสาหกรรมสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะครับตอนนี้ระบบป้องกันน้ำท่วมเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้วนะครับแต่ละนิคมก็จะมีทำการฝึกซ้อมอย่างเช่นนิคมอุตสาหสวนอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ยก็จะทำการฝึกซ้อมทดสอบระบบ ตรงปลายเดือนนี้นะครับส่วนที่นิคมอุตสาหกรรมสารนครนะครับตรงนี้การก่อสร้างเนี่ยเพิ่งเสร็จไปบางส่วนนะครับแต่ตรงจุดนี้ทางจังหวัดก็ได้เตรียมในการที่จะยกระดับคันดินนะครับโดยทางนิคมจะมีการยกระดับคันดินรอบแล้วก็เตรียมเครื่องสูบน้ำเราจะดูแลเป็นพิเศษตรงนิคมอุตสาหกรรมสารนคร นะครับตรงในส่วนของบ้านเรือนประชาชนที่จะได้รับผลกระทบเนี่ย เราก็จะมีนะครับตรงจุดพื้นที่สำคัญสำคัญนะครับทางอำเภอก็ได้วางแผนในการที่จะจัดทำระบบป้องกันนะครับจัดทำระบบป้องกัน ในการยกคันดินในการวางกระสอบทรายนะครับ สำหรับทุกอำเภอนะครับทุกอำเภอ ก็ทางนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าวิทยาผิวพองนะ หนึ่ง อำเภอแต่ละอำเภอจะต้องมีเส้นทางคมนาคมมาสู่จังหวัดหรือจุด นะครับจุดที่จะมาส่งสนับสนุนทรัพยากรได้อำเภอละไม่น้อยกว่าหนึ่งเส้นทาง เพราะงั้นในอย่างอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเป็นอำเภอบางบานใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่หนึ่งสองเนี่ยก็จะให้ทางแขวงการทางที่รับผิดชอบสามสี่หนึ่งสองเนี่ยดูว่าจุดไหนที่น้ำมันจะท่วมน้ำจะข้ามค่อยยกระบบคันดินป้องกัน ไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะให้ไปใช้เป็นเส้นทางในการคมนาคมทุกอำเภอจะต้องมีเส้นทางคมนาคมมาถึงจังหวัดหรือมาถึงพื้นที่ที่สามารถเชื่อมต่อได้หนึ่งเส้นทางหลักนะครับหนึ่งเส้นทางหลัก นะเพราะงั้นในการเตรียมความพร้อมอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเตรียมความพร้อมสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมในการการป้องกันเชิงโครงสร้างก็มีโครงสร้างในการป้องกันน้ำท่วมยกถนน หลายสายที่เรายกถนนนะครับโดยที่ได้ได้งบประมาณมาเมื่อตอนปลายปีห้าสี่นะครับส่วนที่สองก็คือการป้องกันโดยไม่ใช้โครงสร้างการป้องกันโดยไม่ใช้โครงสร้างคือเราหนึ่งก็คือให้ผู้นำคุ้มผู้นำชุมชนเนี่ยดูแลประชาชนในพื้นที่สองให้ประชาชนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเนี่ยเรียนรู้ในการอยู่กับธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติอย่างเช่นเดิมอย่างเช่นบรรพบุรุษที่เคยอยู่เพราะฉะนั้น ในตอนนี้นะครับเราก็มีการเฝ้าระวังเพราะว่าน้ำผ่านทางนครสวรรค์ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็ประมาณหกร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ก็ยังไม่ส่งผลกระทบพระนครศรีอยุธยาเพราะพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะได้รับผลกระทบก็ต่อเมื่อเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยปล่อยน้ำมาในอัตรา หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นไปจะได้รับผลกระทบที่คลองบางหลวง คลองบางบานเป็นอันดับแรกงั้นตรงนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่นะเฝ้าระวังอยู่ส่วนในลุ่มน้ำป่าสักตอนนี้นะครับเขื่อนพระรามหกเนี่ยยังคงปิดการระบายน้ำปล่อยระบายน้ำแค่รักษาลำน้ำเพราะน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ข้างบนเนี่ยยังมีจำนวนน้อย นะครับยังมีจำนวนน้อยเพราะงั้นเราเป็นห่วงเป็นห่วงว่าถ้าไม่มีพายุเข้า ประเทศไทยด้านเหนือเขื่อน นะครับอาจจะเกิดภัยแล้งได้ในอนาคต นะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการแก้ไขปัญหานะครับของทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าอุดมศักดิ์นะครับมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และเชื่อว่าในการป้องกันคราวนี้นะครับจะสามารถ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นะครับ
ค่ะขอบคุณรายงานพิเศษนะคะจากคุณปรีชาพพูลค่ะและนี่ก็เป็นนะคะแผนป้องกันน้ำท่วมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการสู้กับภัยแล้วค่ะดิฉันและทีมงานรายการสู้กับภัยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ